เซตทำสลาม โอ้โห
หนูหาอันนั้นอะที่มันเป็นตัวเลขให้แก้
อ๋อ นู่นไง แขวนอยู่นู่นไงตัวเลขให้แก้ ไปดูดิ อยากเล่นเหรอคะ นี่ไงแผงนี่ไง ไปดูดิ โอ้โห นี่ รูบิกเต็มเลย อันนี้เหรอใช่ไหม
ใช่
ตัวเลขให้แก้อะ แม่ดูก่อน หุ้ยของเล่นเยอะมาก ไหนเลือกได้แล้วเหรอคะ อะไรนี่เหรอ ลายอะไรอะลายน้องวัว โอ้โห นี่ โอเค ไปเอาไปจ่ายตังค์ ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่งานฤดูหนาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ นี่ตอนนี้นะ เรามาอยู่ที่โซนของกินนะทุกคน เฮ้ยของกินเยอะมากนี่นะ
กว้างดีเนาะ
อะไรนะ
กว้าง
ใช่กว้างมากนะทุกคนนี่ มีของกินสองฝั่งเลย วันนี้ดีไซน์ไปเรียนพิเศษมานะนี่รับดีไซน์ที่โรงเรียนแล้วก็มาเลยนะทุกคน ดีไซน์บอกว่าหิวใช่ไหมคะ พอดีเลยเนาะเดี๋ยวเราหาของกินกัน นี่ของกินเยอะมากปะโอ้โห คนเริ่มเยอะแล้วนะ ขนาดเรามาเร็วนะ ตอนนี้สี่โมงกว่าอยู่เลยนะทุกคน
ห้าโมงแล้ว
นี่ห้าโมงแล้วเหรอหู อุ้ยเขามีทางแยกตรงนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นขนมหวาน ปาไปดูกันว่าดีไซน์จะกินอะไรนะ แล้วจะมีอะไรน่าสนใจขายบ้างนะทุกคน ไอศครีมมะพร้าวอ่อน
แก้
มีเกาลัดด้วย อะไรอะมือถือหนึ่งชิ้นหกสิบเคสเหรอ เคสมือถือลูก นี่ไปดูไหม เคสมือถือหนึ่งชิ้นหกสิบบาทสองชิ้นหนึ่งร้อยจะมีรุ่นของดีไซน์หรือเปล่ามาลุ้นกัน <laughs> ลองถามสิคะ แงวไม่มีรุ่นที่ดีไซน์ใช้นะทุกคนเนาะทำไมมันหายากจังนะดีไซน์เนาะ มีแต่รุ่น สอง เอฟ สอง เอฟ นะรุ่นที่ดีไซน์ใช้ไม่มีปะ ไปหาดูอะไรน่าสนใจกันต่อหุ้ยวันนี้เขามีเดินขบวนหรือเปล่านู่นนู่นนู่นเห็นเขาใส่ชุดมาฟ้อนรำกันอยู่นะ ว้าวร้านชุดนอนไหนมีไซส์หน่อยไหมคะลองดูดิ อันนี้ใช่ไหมอ่ะใช่แล้วเนี่ย นู่นนะลูกที่แขวนอยู่ใช่ไหมเอาใหญ่ไปของผู้ใหญ่ อ่ะลองดูก่อนถาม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 คนขายถามคนขายมีไซส์หรือเปล่า อ่ะไหนเลือกก่อนมีไหมอ่ะมีสีมีลายที่ชอบไหมคะ ส่วนใหญ่มันเหมือนลายผู้ชายเนาะ
ปีเลยไปจอนี่จะร้อยปีเสี่ยงไปสี่สิบ
<laughs> อันนี้ลายมิกกี้เมาส์ อ่ะ เลือกก่อนว่าจะชอบหรือเปล่า ไหนเลือกได้แล้วเหรอคะอะไรนี่เหรอ ลายอะไรอ่ะลายน้องวัวโอ้โหนี่ โอเคไปเอาไปจ่ายตังค์ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหหยุดนี่คือเจออะไรคะ รูบิก <laughs> รูบิกนี่พอเธอรูบิกเต็มบ้านนะทุกคน มีรูบิกอันใหญ่ด้วยใช่ไหม มีหลายแบบปะ นี่โซนของกินแล้ว หิวอ่ะดีไซน์ไปหาของกินกัน เมื่อกี้ดีไซน์แวะไปดูเคสโทรศัพท์มานะทุกคนแต่ว่ายังไม่เจออันถูกใจนะปะ มาลุ้นกันว่าจะมีอีกหรือเปล่านะ เฮ้ยอันนี้ร้านอะไรอะของเล่น โอ้โอดีไซน์นี่อะไรสลามเซต นี่ เซตทำสลามโอ้โห
หนูหาอันนั้นอะที่มันเป็นตัวเลขให้แก้
อ๋อนู่นไง แขวนอยู่นู่นไงตัวเลขให้แก้ ไปดูดิอยากเล่นเหรอคะ
แล้ว
นี่ไงแผงนี่ไงไปดูดิ โอ้โหนี่ รูบิกเต็มเลย อันนี้เหรอใช่ไหม
ใช่
ตัวเลขให้แก้อะ แม่ดูก่อนหุ้ยของเล่นเยอะมาก
อูโน่จิ๋ว
ไหนอูโน่จิ๋ว อันนี้ถุงตด
เนี่ยรูบิกที่ทุกคนสามารถแก้ได้
อ๋ออันนี้รูบิกที่ง่ายที่สุดหรือเปล่า
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รูบิกจิ๋ว รูบิกเลโก้เหมือนที่หนูซื้อมาเลยอะ ดีไซน์นี้อะไรอะเล่นไหม เนี่ย
คืออะไร
ไม่รู้เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นก็ไม่ซื้อค่ะ ของเล่นเยอะมากของเล่นเด็กน้อย นอกจากของเล่นก็ยังมีขนมด้วยนะทุกคนโอ้โหเยลลี่ต่างๆเยลลี่แตงโมเยลลี่ลูกโลกอุ้ยเยลลี่ขวดนม ดีไซน์เยลลี่ขวดนม <laughs> น่ารักจัง ไม่มีแบบนี้ด้วยนะลูกที่เราเคยซื้อมารีวิวตอนนั้นนะเนาะ
ใช่
<laughs> อันนี้อะไรดีไซน์ bubble candy ลูกโป่งกินได้อ๋อที่เป่าได้ โอ้โหเยอะมาก
ของกินเยอะมาก
ของกินเยอะมากของเล่นก็เยอะมาก อ่ะไหนดูดิอันนี้อะไรอ๋อลูกอมที่หนูชอบกิน อันนี้นะเยลลี่เทปใช่ป่ะ
หมากฝรั่ง
bubble ดีไซน์มีเกมเศรษฐี แต่หนูเล่นไม่เป็นนะสิเกมเศรษฐีอะ อันโน้นอะไรอีกไปดูดิ <laughs> อ๋อ อ๋อสวัสดีค่ะเจอน้อง เอฟ ซี ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตบอลอ๋อเขาให้หยอดนี่
ใช่
สมัยแม่มีเยอะ เยลลี่แตงโม โอ้โหเยอะมากดีไซน์อันนี้เหมือนสมัยแม่เลยอะ ลูกอมอันนู้นเลยคะสกุชชี่ยังมีอยู่เหรอคะ โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันอะกล่องซูม
กล่องสุ่ม
ซองซูมขนมก็มา อันนี้อะไรซองซูมหรือเปล่า ซองซูมขนมก็มา
นี่
นี่ เหมือนที่หนูชอบกินเปล่า
เหมือนนะ
เยอะอะ อันนั้นอะไรคะ
เขียนได้ไหม
เฮ้ยดีไซน์นี่สติกเกอร์อะไรอะเป็นรูป ดีไซน์เนี่ย เป็นรูปกล้วยรูปแตงโมอ๋อของเล่น ใครกินนี่ไหมบ๊วยแผ่น ตอนแม่เป็นเด็กแม่ชอบกินนะบ๊วยแผ่น อันนี้อะไรคะ
ไม่กิน
ของเล่นใช่ปะ อ่ะให้แหวนเพชร มั่นไว้ก่อน <laughs> แหวนเพชรวงเบลเลอร์เลยนะเนี่ย เอาอะไรอ่ะ ฮะ เยอะจัด เลือกไม่ถูก
ใช่
เนี่ยลูกอมเปรี้ยว เอาไหมเอาไหมเคยกินไหม
ไม่เคย
เอาไปลองไหม
ฮะ
เปรี้ยวมาก
อย่าหาทำถ้าเปรียบมาก
<laughs> ต้องลอง
ขนม
แม่เคยลองแล้วเปรี้ยวมาก
ขนมดินสอ
อือฮึ ไหนอ่ะ เฮ้ย แปลกดีอ่ะ ไม่เคยเห็น เอาไปไหม
อร่อยเหรอ
เดี๋ยวเราหาขนมแปลกๆไหม
เฮ้
เอาไหม ไหนเอาอะไรบ้างคะ สองอย่างเหรอ พอแล้วเหรอคะ ไหนดูดิ เกมของเล่นแล้วก็อันนี้เหรอ ไมโลคิว อ่ะ จ่ายตังค่ะ นี่ใส่ไม่เอาอันเนี้ย
ไม่เอา
ขายต๊กโต <laughs> ขายชักจิ้ม ขนมแกะน้ำตาล ขนมเยอะมากนะทุกคน ดีไซน์ไม่รู้จะเลือกอะไรดี ดีไซน์เลือกมาแค่ ไมโลคิวอย่างเดียว ปะ ไปต่อ
ขนมแกะน้ำตาล
อืม